สวัสดีครับ นางสมพรเนี่ยนะครับ นางสมพรเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ตอนนั้นนางสมพรเป็นหญิงสาววัยกลางคนแล้ว นางสมพรเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างขาวและอวบ หรือไปในทางที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะอ้วนเลยก็ว่าได้ หรือจะเป็นเพราะว่านางสมพรมีอาหารดีๆ กินมีความสุขและสบายนางสมพรคนนี้ มีอาชีพสีเทาที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ คือนางสมพรคนนี้มีอาชีพออกเงินกู้ แล้วนางสมพรคนนี้ยังออกเงินกู้ทุกประเภท ไม่ว่าจะออกเงินกู้เป็นรายวันให้ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป แล้วนางสมพรก็จะออกเงินกู้เป็นรายเดือนให้พวกครูหรือข้าราชการต่างๆ ที่เงินเดือนไม่พอใช้ และถ้าพวกผู้คนเหล่านั้นจะมาขอกู้เงินกับนางสมพรแล้วแล้วก็ พวกผู้คนเหล่านั้น ก็จะต้องมีสินทรัพย์หรืออะไรมาค้ำประกันให้นางสมพรด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ที่ดินที่นาหรืออะไรอื่นๆ ที่พอจะสมน้ำสมเนื้อกันได้ และถ้าผู้กู้ไม่มีเงินมาใช้หนี้หรือไถ่ถอน สิ่งที่เอาค้ำประกันเอาไว้ตามที่นางสมพรได้กำหนดตั้งแต่ทีแรกนั้น ของสิ่งนั้นก็จะตกเป็นของนางสมพรโดยปริยาย ส่วนชีวิตครอบครัวของนางสมพรนั้น นางสมพรได้มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่ด้วยกันคนหนึ่ง นางสมพรและสามีต่างก็ต่างรัก และเอาอกเอาใจลูกชายคนนี้มาก สามีของนางสมพรนั้น แกมีชื่อว่าตาแก้ว สามีของนางสมพรก็มีนิสัยไม่แตกต่างอะไรจากนางสมพรเลย ก็คือสามีของแกนั้นมีนิสัยเค็มขี้เหนียวขี้งกเหมือนนางสมพรไม่มีผิดเพี้ยน แต่ประการใด สิ่งที่สามีภรรยาคู่นี้จะยอมแพ้ให้ใครต่อใครไม่ได้เลย คือ เรื่องเงินเงินทองทองที่ถูกโดนกู้ยืมไปนั่นแหละครับ นางสมพรต้องยอมทำวิธีทุกๆอย่าง เพื่อจะให้ลูกหนี้หาเงินมาใช้หนี้ตนตามเวลาที่กำหนดไม่ได้ แล้วเพื่อจะให้สิ่งของที่ลูกหนี้นำมาค้ำประกันตั้งแต่ทีแรกนั้น ตกเป็นของนางสมพรโดยปริยาย สองผัวเมียเนี่ยนะครับ ได้ทำเวรกรรมไว้กับลูกหนี้หลายต่อหลายคน วันนี้ผมเลยอยากจะขอยกมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ นางสมพรได้ออกเงินกู้ให้กับนางวันดี โดยเป็นจำนวนเงินทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ และให้นางวันดีลงรายชื่อในสัญญาเงินกู้เอาไว้ ว่า นางวันดีจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพร เป็นจำนวนเงินร้อยละห้าบาท ให้นางสมพรในทุกๆวัน จนกว่านางวันดีจะหาเงินต้นมาจ่ายให้นางสมพรครบ ดอกเบี้ยอย่างนี้ มันถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่โหดมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้านางวันดีจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพร เป็นจำนวนเงินร้อยละห้าบาทในทุกๆวัน คิดเอาง่ายๆเลยนะครับ นางสมพรก็จะได้รับเงิน ค่าดอกเบี้ยที่นางวันดีจ่ายให้ในแต่ละวัน มากถึงวันละ สองพันห้าร้อย บาทเลยล่ะครับ ดอกเบี้ยอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยและจำนวนเงินที่ มาโขพอใช้ได้เลยใช่ไหมครับถ้าเราต้องจ่ายในทุกๆวันนะครับ ตอนนั้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนพอดี ซึ่งตอนนั้นนางวันดีก็กำลังเดินงกงกเงินเงินไปที่บ้านของนางสมพร เพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพรเหมือนทุกๆวัน
อ้าวสวัสดีจ้าพี่วันดี วันนี้พี่เอาเงินค่าดอกเบี้ยมาจ่ายฉันถึงบ้านเลยเหรอ ครั้งหน้าพี่ไม่ต้องมาไกลถึงบ้านฉันก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปหาพี่ถึงที่บ้านเองก็ได้
เสียงของนางสมพรพูดขึ้นมากับนางวันดี พร้อมกับที่มือของนางกำลังแกะส้มไปด้วย
อ๋อ ใช่จะพอดีว่าลูกชายของฉันไอ้อ้อนน่ะ มันไม่อยู่บ้าน
เสียงของนางวันดีตอบนางสมพรออกมาต่อมานางสมพรจึงยิ้มแบบมีเลสไน แล้วนางสมพรจึงค้นหารายชื่อของนางวันดีในสมุดรายชื่อลูกหนี้ ที่วางกองพะเนินอยู่บนโต๊ะ แล้วนางสมพรจึงพูดออกมากับลูกหนี้ของตนว่า
เออพรุ่งนี้ก็เดือนใหม่แล้วนะ เดี๋ยวพรขอปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะ
ต่อมาฝ่ายของนางวันดีเลยทำหน้าฉงนสงสัย
จากที่พี่วันดีต้องจ่ายให้ฉันวันละ สองพันห้าร้อย บาท ฉันขอปรับขึ้นเป็นวันละ สองพันหกร้อย บาทนะ
จากนั้นนางวันดีก็เลยแค่ยิ้มแล้วจากนั้นนางวันดีเลยได้แต่ทำหน้างงๆ หลังจากนั้นพอนางสมพรได้เห็นนางวันดีทำหน้างงๆอย่างนั้น นางสมพรก็เลยอธิบายให้นางวันดีฟังต่อว่า
เออที่ฉันต้องขอปรับดอกเบี้ยเนี่ยนะ ก็คือบางวันเนี่ยนะ พี่มาส่งดอกเบี้ยให้ฉันสักมืดค่ำเลย ฉันต้องอดหลับอดนอนเพื่อรอให้พี่มาส่งดอกเบี้ยนะ
นางวันดีได้แต่ฝืนยิ้มแบบแห้งๆออกไป โดยที่ในใจของนางวันดีได้คิดแช่งชักหักกระดูกนางสมพรอยู่ว่า
อะไรกันวะ ก็แค่มาส่งดอกเบี้ยให้ช้าแค่นี้นะ มันต้องขอปรับดอกเบี้ยขึ้นอีกตั้งหนึ่งร้อยเลยเหรอวะเนี่ย ฉันก็ขอให้มันและสามีได้รับกรรมที่มันทำไว้กับคนอื่นเร็วๆทีเถอะ
ต่อมาเมื่อเวลาผ่านพ้นไปเรื่อยๆนางวันดีก็ได้จ่ายเงินค่าดอกเบี้ยของวันนี้ให้นางสมพรไป จากนั้นนางวันดีเลยเดินลงจากบ้านของนางสมพรไป ก่อนที่นางวันดีจะเดินหันหน้ากลับบ้านของตัวเองต่อไป จากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนหนี้สินของนางวันดีก็ได้ทวีคูณขึ้นจนกลายเป็นดอกทบต้นต้นมาทบดอก แต่อย่างไรก็ตาม เงินของนางวันดีก็จะต้องเข้ากระเป๋าของนางสมพรแต่เพียงผู้เดียว จนมาถึงวันหนึ่งนางสมพรก็ได้มาเพื่อที่จะยึดบ้านพร้อมที่ดินของนางวันดีแต่ว่านางวันดีก็ได้ขัดขืนไม่ยอมยกให้นางสมพรง่ายๆก็จะยกให้นางสมพรไปง่ายๆได้ยังไงกันล่ะ จนกว่าจะได้บ้านหลังนี้มานะครับ นางวันดีและสามีต้องอดทนทำงานหนัก หรือต้องอดมื้อกินมื้อเลย ก็มีเพราะฉะนั้นนางวันดีเลยต้องขัดขืนและต่อสู้ให้ถึงที่สุด ถึงขนาดต้องให้ขึ้นโรงขึ้นศาลเลยก็ยอม นางวันดีเองนั้นก็เลยได้แต่คิดว่าชาติก่อนสงสัยเราคงจะทำบาปทำกรรมไว้เยอะ ชาตินี้เราเลยต้องมารับผลกรรมอย่างนี้ ขนาดนี้เราได้สร้างแต่คุณงามความดีเอาไว้นะเนี่ย เวรกรรมยังไม่ยกเว้นเลย
หรือว่าต้องให้เราชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมตลอดทั้งชาตินี้เลยหรอ
เมื่อนางวันดีคิดออกมาอย่างนั้นแล้ว ก็น่าจะเป็นความจริงอย่างที่นางวันดีได้คิดเอาไว้แน่ คืออีกไม่กี่วันต่อมา สามีของนางวันดีที่ป่วยมานาน ก็ได้เข้านอนในโรงพยาบาล เนื่องจากว่าสามีของนางวันดีเองนั้น ได้มีอาการของโรคมะเร็งที่ปอดกำเริบขึ้นมาเนื่องจากสามีของนางวันดีได้สูบบุหรี่จัดมากในสมัยก่อน นางวันดีจึงจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้โรงพยาบาล เป็นเงินจำนวนมากพอสมควร ผลสรุปในวันต่อๆมา นางวันดีจึงไม่มีเงินไปเสียค่าดอกเบี้ยให้นางสมพร ดอกเบี้ยนั้นเลยได้อันตรธานสูงขึ้นมาเทียบเท่ากับเงินต้น เมื่อเวลาผ่านไปได้หนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไป ดอกเบี้ยนั้นก็ยิ่งทวีคูณสูงมากเพิ่มขึ้น จนนางวันดีหมดหนทางที่จะใช้หนี้แล้ว เมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทางโรงพยาบาลจึงบอกให้สามีของนางวันดีออกมาเฝ้านอนรอที่บ้าน เพราะทางโรงพยาบาลหมดหนทางที่จะรักษาแล้ว และเพื่อจะให้สามีของนางวันดีได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกหลาน ในเย็นของวันนั้น ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายของนางสมพร ได้วิ่งแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของนางวันดี จากนั้นจึงมีร่างขาวๆอวบๆของนางสมพร ได้ก้าวลงมาจากเบาะคนซ้อนของรถมอเตอร์ไซค์และรีบตรงเข้าไปในบ้านของนางวันดี จากนั้นนางสมพรจึงได้เอ่ยปากกับลูกหนี้ของนางว่า
แหมโชคดีจังเลยนะจะพรคิดว่าพี่วันดีจะไม่อยู่บ้านซะอีก
อยู่สิจ้าว่าแต่พรมาเก็บดอกเบี้ยหรอ
เสียงของนางวันดีกล่าวขึ้นกับนางสมพร
เปล่าหรอก ฉันมาทำตามสัญญาที่เราได้เขียนและตกลงกันไว้น่ะ ฉันมายึดบ้านและที่ดินตามสัญญาน่ะ
เสียงของนางสมพรตอบนางวันดีไป พอนางสมพรพูดจบคำลงร่างที่ดูซูบผอมของสามีของนางวันดี ก็น้ำตาไหลรินอาบหน้าของแก นางวันดีจึงได้พูดเพื่อที่จะขอโอกาสกับนางสมพรออกมาว่า
พรจ๊ะ พี่ขอโอกาสหาที่พักใหม่ก่อนได้ไหม นี่สามีพี่ก็ยังมาไม่สบายอีกขอโอกาสพี่ก่อนได้ไหม
แต่นางสมพรก็ยังยืนยันด้วยน้ำเสียงอย่างหนักแน่นว่า